สวัสดีครับกลับมากับ ออฟฟิศนะครับ ผมมา เอ็กโพลิส ไออา ผมไม่เขียนอังกฤษนะครับ จะมารีวิวไอตัวนี้นะครับ ชื่อว่าเอามาจากคนลูกอม01ชื่อว่า Rockstar ครับ shooting นะครับ อ๋อใช่กดดีกดดีเนาะ เพื่อจะเป็นอย่างนี้ครับ โยนตัวนะครับ เนี่ยครับ จะพูดเข้าไปตัวนี้ หรือ เนี่ยนะครับ นี่กดดีดูนะครับ จะเดินเองนะครับ ดีครั้ง กระโดด อย่างเงี้ยกระโดดโดยต้าทุบครับ แล้วโยนตัวนะ สามารถใช้กับอากาศได้ แล้วก็ท่าใครใหม่นะครับ วิ่งอย่างเงี้ยครับปุ๊บมา ใช้กับกลางอากาศมานะ ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ Rock and Roll เป็นท่าที่บ้ามาก นี่จะอยู่เฉยๆนะครับ ถ้ากดดี เนี่ยมีเพื่อนมาแล้วครับ ชอบ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็น คลิปที่3ของผมนะ ห้องภาษาที่ชื่อว่าได้ทางนั้นนะ นี่จะเป็นไมโครโฟนครับ ถ้าโยนตัว ชื่อก็บอกอยู่นะครับ พระเอก ไคแม็ก <laughs> Rock and Roll นะครับ ท่าบ้าๆนะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ นะครับ สวัสดีครับ